รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความสนุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ
ตั้งใจให้ดีนะครับไปเลยนะคำถามข้อที่1มานะครับ6ตัวเลือก และแชมป์จะได้เปิดเกมก่อนนะฮะสลับตัวเลือก1คู่ครับ
3 กับ 5 ค่ะ
3กับ5จัดไปโบโบ ปืนกับโอ๊ตว่าไง
5 กับ 3ครับ
เฮ้ยปืนเกเรนะเราเนี่ย เกเรนะสลับคืนเลยแม่สาวๆเห็นได้ชัดว่าผู้ท้าชิงนี่เขาท้ารบเต็มที่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นมาเลยแนวคำถามเป็นยังไง เป็นเรื่องเกี่ยวกับรายได้ของนักร้องชื่อดังในปีที่แล้วคือปี 2019 นักร้องทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะในไทยนะครับคำถามยังไงโบโบ
ครับ
ในปี 2019 ที่ผ่านมานักร้องคนไหนทำรายได้สูงกว่ากันนะครับถ้าติดตามข่าวในออนไลน์น่าจะพอจำได้นะครับเพราะว่าสถิติพวกนี้จะมีการบอกกันทุกปีนะครับ
ครับ
ปินกับนิกได้เริ่มก่อนนะครับตัวเลือกตั้งต้นระหว่าง บิยอนเซ่ระหว่างแม่บิยอนเซ่กับบรูโน่มา10 วินาทีครับปีที่แล้วใครทำรายได้มากกว่ากันครับ
หรอกูโมโน่
อ้าวโอ้โหมีการสลับไปมานะฮะ
ใช่ป่ะ
เริ่มต้นตอนแรกเชื่อว่าแม่ ทำรายได้มากกว่าสลับไปบรูโน่มาเพราะอะไรฮะ
เพราะหนูมั่นใจค่ะ
มั่นใจโอเค นี่เป็นแฟนเพลงของบรูโน่มาด้วยป่ะฮะ
ก็ฟังค่ะ หนูฟังทุกแนวค่ะฟังทุกแนว
ฟังทุกแนวเลยนะฮะและบรูโน่มาเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิด
ยังไงแล้วมาทำไม
ถู กถูก
มันทำไม
ถูก
พูดทางไงฝั่งนั้นยังไงมันยังไง มันผิดนะ ตอนแรกถูกอยู่แล้วแม่ก็คือแม่บิยอนเซ่นี่เยอะกว่าบรูโน่มาสนะครับโอ้โหเสียดายไม่มั่นใจไปสลับนะฮะทีนี้
ยัง
ปืน
ครับ
โอ๊ตตั้งใจให้ดีแล้วระหว่างบรูโน่มาสกับ เคที่เพอร์รี่ครับมา10 วินาที อ้าวเฮ้ย ยังไงไอ้สองคนนี้ยังไงเร็วเวลาจะหมดแล้วนะฮะยังไงฮะเราจะเปลี่ยนใจยังไงก็หมดเวลาโอเค
เอาไง
โอ้
กดผิดปุ่มกดผิดปุ่ม
คุณนะ กดที่ปุ่ม อย่ากดที่หัวเพื่อนนะฮะไม่มีคนต่อเกมเลยใช่ไหมเปิล
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ๊ต
ใช่ครับ
คำตอบนี้มันทำไม
ถูกครับ
แชมป์อย่ายอมมันทำไม
ถูกอยู่แล้วถูกอยู่แล้ว
มันทำไม
แน่นอนถูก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 
มันคำตอบที่ มันผิดนะ เคที่เพอร์รี่
เอา
ทำรายได้มากกว่านะฮะเอาโอ้โห
บอกแล้ว
ผิดเจอผิดเข้าไปโอเคถือว่า
เจ้าแล้ว
warm นะฮะ
มือสั่นเลย
เราสลับกลับมาที่นิดกับปิ่นนะครับเคที่เพอร์รี่กับ เทเลอร์สวิฟต์ฮะ โอ้โห
อ๋อของเขา
บอกเลยว่าสองคนนี้คู่ขี้สูสีฮะ
แล้วทำไมเรา
ยังไง
หมุนกับผู้หญิงให้เราอะ
เอาละครับทำไมชื่อว่าเทเลอร์สวิฟต์
อ่า เดาเลยค่ะ
เดาเลยนะฮะ
เดาใช่
แต่เทเลอร์สวิฟต์เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
มันยังไง
ถูกถูก
มันยังไงนิดผิด มันถูกแล้วครับ เทเลอร์สวิฟต์
ไม่ใช่เรา
รายได้มากกว่าเอาปืนอย่าไปข้ามทีมอย่าไปอย่างนั้นฮะแล้วทีนี้เรามาดูผู้ท้าชิงกันบ้างปืนกับโอ๊ตครับระหว่างเทเลอร์สวิฟต์กับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
เอ็ดชีแรนครับ
เอ็ดชีแรน
ชัวร์
โอ้
โอเค มั่นใจ และเอ็ดชีแรนทำไม
ถูก
ผิด
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
เชื่อเถอะ
เป็นคำตอบที่ทำไมปืนทำไมโอ๊ตยังไง
เชื่อน้อง
ถูกครับ
ถูกแน่นอนนะ
มันทำไม
ถูกครับนะ
ยังไง
ถูกครับนะ
มันผิดครับ
ถูกครับนะ
เทเลอร์สวิฟต์ทำรายได้สูงกว่าเอ็ดชีแรนนะครับเอาล่ะตอนนี้
ไม่รอดหรอกกลับบ้านเร็วอ่ะ
ตัดสลับกลับมาที่แชมป์นะครับปิ่นนิดตอบถูกข้อนี้รับ1 คะแนนไปก่อนเลยนะฮะเอ็ดชีแรนกับ
อ่อยให้ก่อน
BTS ครับ
มันก็ชอบดนตรีเลยทำไมเราไม่รู้อ่ะ
โอเคเอายังไงเอ็ดชีแรนกับ BTS ครับ
หรอเมืองเกาหลีคนเยอะอยู่นะ
เราเบิร์นไปหมดแล้ว
แหมมาเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายนะครับเลือกเอ็ดชีแรนแล้วมาเปลี่ยนเป็น BTS เพราะอะไรครับนิด
คนชอบเกาหลีเยอะอะค่ะ
คนชอบเกาหลีเยอะนะฮะโอเค World Class นะฮะ BTS เนี่ยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าคนขึ้นในแต่ละขบวนนี่แน่นเลย
ใช่ใช่นะ
บอกแล้วว่าอย่าเล่นแหมจังหวะนี้มาโอเคเอาละฮะตอบแล้ว BTS และ BTS ทำไม
ถูก
เป็นคำตอบที่ทำไม
ผิดผิด
ทำไม
ผิดผิด
และ BTS นั้นเปลี่ยนใจนาทีสุดท้ายเลยแล้วมันเป็นคำตอบที่มันผิดนะโอ้
ผิดผิด ผิด ผิด
อยู่เอ็ดชีแรนดีอยู่แล้วครับแม่ปืนใหญ่พี่ขายหน้า
ยัง ยังตอบไม่ถูกเลย
ครับนะ
ถ้าคุณตอบไม่ถูกเลยนะฮะโยนแต้มให้แชมป์1คะแนนเลยนะฮะ
ครับ
และระหว่าง BTS กับ Rihanna
ยากอยู่นะ
โอ้นานา what's my name โอเคนี่คนโปรดผมเลยตอบ Rihanna นะครับ เอาเรายังมีเวลาเปลี่ยนใจนะฮะ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
ยูริฮันน่ายูริฮันน่าโยกมา BTS BTS เป็นคำตอบที่อะไร
ผิดผิด
ถูกแล้วครับถูกแล้วฮะถูก
ทำไม มันทำไม
ถูก
ถูก
ถูกครับ
BTS เป็นคำตอบที่ทำไม
กูเชื่อ
ถูกครับถูกครับ
ทำไม
ถูกครับถูกครับ
ผิด
ทำไม
ผิด
ถูกครับ
มันผิดฮะ โอ้ถูกอยู่แล้วแล้วโยกออก แล้วโยกออกแม่
ปีแล้วไม่ใช่ปีของเรียนหน้าเก่งซะด้วย
ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งเหลือเกินในเกมแจกรถนะฮะเพราะนั้นแชมป์รับไปก่อน1คะแนน
แล้ววันนี้ไม่ใช่เพลงเรา
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่านักร้องที่ได้รับความนิยมสูง ตัวเลขรายได้ก็จะสูงตามไปด้วย เมื่อต้นปีที่ผ่านมานิตยสาร Forbes ได้เปิดเผยรายได้ที่นักร้องชื่อดังระดับโลก ได้รับเมื่อปีที่แล้วทำให้เราได้ทราบว่าเจ้าแม่ผมบลอนด์เทเลอร์ สวิฟต์นักร้องและนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน กวาดรายได้ไปถึง 185 ล้านเหรียญสหรัฐ สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในโลกเลยละค่ะ มาถึงนักร้องและนักแต่งเพลงชาวอังกฤษมากความสามารถคนนี้กันบ้างค่ะ กับเอ็ดชีแรนที่เมื่อปีที่แล้วมีผลงานใหม่และยังมี World Tour Concert ทำให้ได้รายได้ไปถึง 110 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว อันดับที่ 3 นี้แม่มาก็ต้องยกให้แม่ค่ะ ในปีที่แล้วมีเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกัน และแม่ก็กวาดรายได้ไปถึง 81 ล้านเหรียญสหรัฐ มาถึงคนนี้ค่ะนักร้องหญิงที่ได้ชื่อว่าสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยตนเอง เป็นอันดับต้นๆของโลกอย่างรีฮาน่าหญิงสาวชาวบาเบโดสที่เดินทางไปทำเพลงที่อเมริกา ตั้งแต่อายุเพียง 16 ปี กับรายได้ในปีที่แล้วถึง 62 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับต่อมาเป็นของนักร้องซุปตาร์ชาวอเมริกันที่เพิ่งแต่งงานกับนักแสดงสุดหล่อออร์แลนโดบลูมไปเมื่อปีที่แล้ว และกำลังจะเป็นคุณแม่มือใหม่ในปีนี้อย่างเคที่เพอร์รี่กับรายได้ในปีที่แล้วอยู่ที่ 57.5 ล้านเหรียญสหรัฐ มาถึงอีกหนึ่งกลุ่มนักร้องแดนโสมโอป้าที่สาวๆทุกชาติกรี๊ดรวมไปถึงโบโบด้วยนะคะ ก็วง BTS เขาสร้างปรากฏการณ์ระเบิดความดังไปทั่วโลก ปีที่แล้วมี World Tour ระดับ stadium ทั้งในอเมริกาเหนือ ใต้ ยุโรป และเอเชีย จำหน่ายบัตรได้มากกว่า 600,000 ใบ สร้างรายได้ไปไม่น้อย แถมยังไม่นับรายได้จากช่องทางอื่นๆ รวมๆแล้วหนุ่มๆ BTS ทำรายได้ไปถึง 57 ล้านเหรียญสหรัฐเลยละค่ะโอป้า อันดับสุดท้ายกับตัวเลขรายได้ตลอดปีที่แล้ว 51 ล้านเหรียญสหรัฐของนักร้อง นักแต่งเพลง นักพากย์และนักออกแบบท่าเต้นจากรัฐฮาวายท่านนี้บรูโนมาร์สที่ไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรมา ก็ฮิตติดหูคนทั่วโลก เพลงโปรดเพลงหนึ่งของโบโบก็คือ So Baby Let's Just Turn Down the Light Versace on the Floor กับ When I See Your Face Just the Way You Are ค่ะ
ระบบการแข่งขันของเรานะครับ3ข้อใครคะแนนมากกว่า รักษาแชมป์ไว้ได้ถ้าเกิดข้อ2คุณชนะจบเกมเลยนะฮะไม่ต้องเล่นข้อ3แล้วนะครับตั้งใจให้ดีมาถึงคำถามข้อที่2ครับ6ตัวเลือกมาเลยครับโบโบ แล้วเปิลกับโอ๊ตนะครับจะได้เปิดเกมก่อนสลับตัวเลือกครับ
1 กับ 6 ครับ
1กับ6สลับมาครับ นิดกับปิ่นว่ายังไง
2 กับ 3 ค่ะ
2กับ3ครับ โอเค เอาละถามดูก่อนว่านิดกับปิ่นปืนกับโอ๊ตชอบสวนสนุกไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบครับ
นี่คือคำถามที่เกี่ยวกับลำดับการเปิดให้บริการของสวนสนุกทั่วโลกครับ คำถามครับโบโบบอกมาแล้วครับสวนสนุกไหนก่อตั้งก่อนกัน และปืนกับโอ๊ตจะได้เปิดเกมก่อนครับตัวเลือกตั้งต้นระหว่าง
อ่าฮะ
Dream World
อ่าฮะ
กับ Universal Studio Japan ครับ
โง่เลยเอาโอ๊ตไป
เชื่อ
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 เชื่อครับ
โอเค
เชื่อ
เชื่อ
เชื่อกูเหอะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เวลายังไง
เชื่อครับ
ทำไมมั่นใจว่า Universal Studio Japan เปิดก่อนครับ
มันดูเป็น worldwide มากกว่า
ดูเป็น Worldwide
ใช่
ดรีมเวิลด์นี่อยู่รังสิตลำลูกกาเนี่ยนะฮะโอ
อยู่ของง่าย
ของสามของสาม
เค
ออกของสาม
คลอง3คลอง4ประมาณนี้โอเค
ของพูด
และ Universal Studio Japan เป็นคำตอบที่
ผิด
ถูก
ผิด
ถูก
ถูกถูก
ผิด
ยังไง
ผิด
ถูก
ถูก
ที่
ถูก
ถูก
ขอร้องถูกเถอะ
มันผิดครับเปิด โอ๊ต เฮ้ยไม่เตะกันไม่เตะกันไม่เตะกันไม่ตบไม่เตะกันพี่ขอร้องพี่ขอร้องพี่ขอร้องอย่านำความรุนแรงมาสู่รายการเราไม่เอานะครับไม่เอาไม่ตบไม่เตะกันนะครับโอเคครับโอเค
กดอะไรวะเนี่ย อะไรกูวะเนี่ย
ใจเย็นๆนะฮะมา
ตบซะมั่นใจเลย
โอ้โหเอาละตอนนี้บรรลัยแล้วตอนนี้
มั่นใจ ไม่แท็กกับมึงละ
ทะเลาะกันไม่หยุดตามสลับกลับมาที่ทีมแชมป์นะฮะ
ท้อมากเลยตอนนี้
นี่คุณครับสามัคคีกันหน่อยตอนนี้แชมป์ก็มี1คะแนนแล้วนะฮะ
ครับนะ ครับ
เดี๋ยวก็กลับบ้านเร็ว Universal Studio Japan กับ ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ครับทีมแชมป์ว่ายังไงเป็นคำนิด มีการเปลี่ยนใจนะครับเอายังไงเวลาจะหมดแล้วสรุปกันดีๆ ตอบมาว่าฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เพราะอะไรครับ
เดาค่ะ
เดาครับโอ้ยอมรับอย่างภาคภูมิเดาค่ะ ฉันเดาค่ะและผลของการเดานั้นทำไมยังไงถูกไหมปืน
ถูก
ผิดผิดผิด
กับโอ๊ตว่ายังไง
ผิด
ผิด
ถูกไหม
ผิดผิดนะครับ
แล้วมันยังไง
ขอแล้วคะแนนเถอะ
มัน เป็นคำตอบที่มันผิดครับ เอาแล้วตอนนี้ผิดกับผิดก็ขวิดกันไปมา
ดีกันแล้ว
โอ้โหยังไม่มีแต้มทั้งคู่เลยนะฮะ
ฮะ มึงจะทำลายกูอยู่เลย
ปืนกับโอ๊ตผมแจ้งสถานการณ์ก่อนข้อนี้คุณแพ้ไม่ได้แล้วนะฮะเขามี1แต้มแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
และระหว่างฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กับ แดนเนรมิต
โอ้โห
มึงเลย
สดชื่นแจ่มใสเสียงหัวเราะนั้นแสนจะมีสุขเสรีเรามาพร้อมกันวันของครอบครัวมีชีวิตที่ดีๆอบอวลด้วยความรักโอเค ดักแก่พร้อมใจและเที่ยวไปในแดนเนรมิตโอเคตอนนี้อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลปราสาทยังอยู่
ครับ
โอเคอ่ะ นี่ยุคผมเลย
ใช่ครับนะ
ผมบอกเลยว่าผมเดินแดนเนรมิตเนี่ยนะฮะ
ยังไงครับ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
แค่อยากจะเล่า
ชงให้หวานๆเลย
แดนเนรมิตเป็นคำตอบที่อะไร
ถูกครับ
ผิด
ที่ทำไม
ผิด
ถูกครับ
ผิด
ที่ทำไม
ถูกฮะ
ครับ
ผิด
ถูกฮะถูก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 เถอะ
มันคำตอบที่ มันถูกครับ แดนเนรมิตมาก่อนนะครับโอ้โหเอาละตอนนี้เป็นเน็ต
ว่าจะถูกกว่าจะถูกโคตรเหนื่อยเลย
คุณต้องการข้อนี้เพื่อรักษาแชมป์เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือนะครับแดนเนรมิตกับ สวนสยามครับปั๊ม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  ปั๊ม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  ทำไมเลือกแดนเนรมิตครับ
น้าเน็กบอกว่าอยู่ในยุคน้าเน็กน่าจะ
แกเฉย
น่าจะถูก
เอาจริงนะเอาจริงรุ่นพี่เที่ยวแฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์บางกะปิเขามีสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เขามีสวนสนุกแฮปปี้แลนด์
บ้านผมเองครับ ใช่ครับ
เขาถึงชื่อแฮปปี้แลนด์ไงฮะ โอเค อ่ะแดนเนรมิตกับสวนสยามนะครับเทศกาล Big Holiday ที่มีทั้งปีเลย โอเค <laughs> เรียกเทศกาล เอะอะดูโฆษณาสวนสยามเทศกาล Big Holiday ที่สวนสยามมีทั้งปี เอาละข้อนั้นแดนเนรมิตเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด
ทำไม ทำไมแดนเนรมิตทำไม มันถูกครับ แดนเนรมิตมาก่อนสวนสยามนะครับเอาละเพราะนั้น ถูกเท่ากันผิดเท่ากันเปิร์นโอ๊ตข้อนี้คุณต้องถูกนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดผิดเนี่ยต้องมาลุ้นอีกนะนี่ข้อที่2แล้วนะครับและระหว่างสวนสยามกับ
ครับ
ลอตเต้เวิลด์ครับ อยู่ที่เกาหลีใต้นะครับลอตเต้เวิลด์ โอเคเอายังไง เลือกลอตเต้เวิลด์นะครับทำไมมั่นใจยังไงครับเปิร์นโอ๊ต
มันอยู่ไหนล่ะ
อยู่เกาหลีอยู่เกาหลีใต้
อยู่เกาหลีอะ
ฮะ
แค่นั้นแหละครับเหตุผล
มั่นใจนะฮะ
โอ๊ตเป็นคนเที่ยวเกือบทั่วโลกแล้วโอ๊ตมีข้อมูลเยอะ
อ๋อเที่ยว หมายถึงเที่ยวสวนสนุก
อ๋อ
คุยกับใครครับเนี่ย
มาด้วยกัน
ผมเหนื่อยพวกคุณมากจริง ผมยืนตรงนี้ทั้งวันแล้วผมเหนื่อยมามากพอแล้วผมไม่ต้องมารับมือผู้แข่งขันที่แบบว่าปวดมากเอาละคุณตอบไปแล้วลอตเต้เวิลด์ครับ
ครับผม
ต้องถูกนะฮะถูกกดดัน
ชัวร์ลอตเต้
มั่นใจมั่นใจ
แชมป์เลยนะฮะลอตเต้เวิลด์เป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่
ผิด
เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก ถูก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 
ทำไม และทำไมลอตเต้เวิลด์ ทำไม มันผิดครับ สวนสยาม
เดี๋ยวเราซื้อลอตเต้
ปาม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 มาก่อนนะครับ
ตาม
โอ้โหแชมป์ถ้าคุณตอบถูก
กลับบ้านเลยนะเราเนี่ย
คุณได้2คะแนนและป้องกันแชมป์1สมัยสำเร็จทันทีนะฮะแต่ถ้าเกิดตอบผิดนะฮะ ถือว่าเสมอกันแล้วไปลุ้นข้อ3นะครับตั้งใจให้ดีโอกาสในการป้องกันแชมป์อยู่ที่ข้อนี้เลยนะครับอย่าปล่อยหลุดมือนะครับลอตเต้เวิลด์กับ โตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับ
ตั้งก่อน
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ตอนนี้มีการลังเลฮะมีการทะเลาะกันนะฮะมีการทะเลาะกัน
ลอตเต้เว้ยลอตเต้
ใช่เปล่า
ว่าใช่
เอายังไง
นี่เพิ่งเปิดไหมเหรอ
ภาพที่ผมเห็นนะฮะเปิดมาปิ่นเนี่ยตบปั๊บลอตเต้เวิลด์เลยแล้วนิกนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นโตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วก็เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
รอด
อย่างนี้พยายามวิงวอนเพื่อนเชื่อกูเชื่อกู และดูซิว่านะฮะการตัดสินใจของนิดครับ
ถูก
ตอบถูกเป็นแชมป์1สมัยเลยนะครับป้องกันแชมป์1สมัยไปเลือกรถเลือกกุญแจกันเลยตอบผิดยืดเยื้อไปข้อ3นะครับโตเกียวดิสนีย์แลนด์ทำไม
ผิด
นิดทำไม
ผิดผิด
ปิดทำไมแล้วมัน
ผิด ผิด ผิด
แล้วก็
ผิดผิด
มันถูกครับ โอเคนี่เลยฮะประโยคนี้ฮิตแน่เชื่อกูโอเค เอาละครับเพราะนั้นปิ่นกับนิดครับป้องกันแชมป์1สมัยสำเร็จครับ
เย้แค่ได้ยินคำว่าสวนสนุกโบโบก็มีความสุขแล้วค่ะ คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมคะ มาเริ่มกันที่สวนสนุกแห่งแรกที่ถือว่าเป็นตำนานของบ้านเราอย่างแดนเนรมิต เพราะเป็นสวนสนุกแห่งแรกของประเทศไทย เริ่มเปิดเมื่อปี 2518 ซึ่งผู้ก่อตั้งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสวนสนุกในญี่ปุ่นและอเมริกา จึงอยากมาสร้างที่เมืองไทยบ้างค่ะลำดับถัดมายังอยู่ในบ้านเราค่ะกับสวนสยามทะเลกรุงเทพที่เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปี 2523 บนพื้นที่กว่า 300 ไร่ มีทั้งเครื่องเล่นมากมาย และสวนน้ำทะเลเทียมขนาดมหึมา ให้คนทุกเพศทุกวัยได้สนุกกันข้ามประเทศกันบ้างไปกันที่เป้าหมายยอดฮิตของคนไทยอย่างประเทศญี่ปุ่น ที่มีโตเกียวดิสนีย์แลนด์สวนสนุกดิสนีย์แห่งแรกที่สร้างขึ้นนอกประเทศอเมริกา เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2526 จากนั้นไปหวาดเสียวกันต่อที่ประเทศเกาหลีใต้กับสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นสวนสนุกแห่งแรกของเกาหลีใต้กับลอตเต้เวิลด์ที่ภายในจำลองสถานที่ต่างๆ ให้คล้ายกับโลกเทพนิยายสุดคลาสสิก ให้เราได้หลุดไปอยู่ในโลกของจินตนาการตั้งแต่ 12 กรกฎาคม 2532 อ้าวบินกลับมากระโดดลงแถวๆคลองรังสิตบ้านเราไปสนุกกันต่อที่สวนสนุก Dream World ที่เปิดตั้งแต่ปี 2536 ด้วยเจ้าของท่านเดิมที่มีประสบการณ์ในการทำสวนสนุกแดนเนรมิต และกลับมาสานฝันของเด็กๆให้เป็นจริงกับที่นี่จนถึงปัจจุบันค่ะ อีกหนึ่งปลายทางยอดฮิตของนักท่องเที่ยวไทยอย่าง Universal Studio Japan หรือเราเรียกกันว่า USJ theme park ที่ใหญ่ที่สุดในโอซาก้า และยังเป็นสวนสนุก Universal แห่งแรกในเอเชีย เปิดให้เราได้เข้าไปสู่โลกแห่งความมันตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2544 ค่ะ สุดท้ายกับน้องใหม่ในตัวเลือกทั้งหมดกับฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ที่ก็เปิดให้บริการมาถึง 15 ปีแล้ว และยังเป็นสวนสนุกดิสนีย์แห่งแรกของจีนด้วยค่ะ
ไม่น่าไปออกตัวว่ารู้จักมันเลยจริงๆ โอ้โหเด็ก Fun Glasses นะครับแว่นตาเด็กมอบแว่นตาแฟชั่นรุ่น D Series นะครับ 7,990 บาทให้คุณผู้ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถนะฮะในฐานะที่คุณล้มแชมป์ไม่สำเร็จ
ครับ
อ้าวปืนโอ๊ต ก่อนจะไป
ครับ
เป็นยังไงปีนี้
ปี
หลังปลดล็อกโควิดเนี่ยจะกลับมาทำงานกันยังไงแก๊งฮิปฮอป
นี้เอาส่วนตัวปืนตอนนี้เปิดร้านพิซซ่าอยู่นะครับ
ฮะอยู่ที่ไหนยังไง
ใช่ครับ เสรีไทยซอย25ครับชื่อร้านเฮฟวี่พิซซ่าครับ
อ๋อเห็นว่านี่ลูกค้ายืนเต็มหน้าร้าน
ใช่ครับขาย
ขายดี
เด็ก
ดีครับนะ
เสิร์ฟแทงกันนะฮะคนมุงเต็ม
ไม่ จังหวะไม่ได้
แล้วก็สิ้นปีนี้ปืนปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองครับอัลบั้มแรกครับผม
โอเคเอาแล้วจะได้ฟังนะฮะอัลบั้มเลยหรือซิงเกิล
ครับผม อัลบั้มครับ
ทำกับใครฮะ
ทำคนเดียวครับ แล้วก็เป็นกับทีม Heavy Studio ครับของค่ายครับ
โอ้โหอาจจะได้ฟังเพลงใหม่ๆกันนะฮะขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับปืนกับโอ๊ตครับขอบคุณครับ เอาละสาวๆปิ่นกับนิดคุณป้องกันแชมป์1สมัยสำเร็จทีนี้เราจะมาดูกันฮะว่าสาวๆทั้งสองคน ชอบรถคันไหนเรามี Mitsubishi City Car 2 รุ่นให้คุณเลือกเริ่มต้นจาก Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage ครับมาเลือกรถที่พวกคุณชอบมันก่อน
แอททา
แอท
Mitsubishi Attrage นะครับ และกุญแจที่ใช่อยู่ใน 5 ตัวเลือกดังต่อไปนี้เริ่มต้นจาก Tesco Lotus สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่ม Sprinkle กาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter อ่ะสาวๆเอาตำแหน่งก่อนอยู่ที่ไหน
สปริงเกิลค่ะ
น้ำดื่ม Sprinkle นะฮะมีกุญแจ2ดอกซ้ายมือคือดอกที่1ขวามือคือดอกที่2 1 หรือ 2 ครับ
หนึ่งเนาะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
กุญแจดอกที่1นะครับเอาล่ะ ถ้าคุณป้องกันแชมป์ครบ10สมัย Mitsubishi Attrage คันนี้ขับออกไปเลย แต่ในทุก2สมัยเราจะเปิดโอกาสให้คุณแวะมาสตาร์ทได้ทีละ1ครั้ง หรือถ้าคุณตัดสินใจสตาร์ทตอนนี้เลยและถ้านี่เป็นกุญแจที่ใช่ขับ Mitsubishi Attrage กลับบ้านไปเลยแต่ถ้าไม่ใช่คุณเสียตำแหน่งแชมป์ทันทีแชมป์ที่คุณโค่นมาคุณเห็นอุทาหรณ์แล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนี้ทุกความเป็นไปได้แล้วแต่นิดกับปิ่นจะตัดสินใจเอายังไงดีสตาร์ทเลยหรือเก็บไว้ก่อน
เก็บค่ะ
เก็บค่ะ
เก็บไว้ก่อนนะครับ นั่นก็หมายความว่าคุณพร้อมในการป้องกันแชมป์สมัยที่2นะครับ
พร้อมมาก
ผู้ท้าชิงทีมต่อไปมาเลย
GOBANANAS.